วันนี้สุดหล่อมานอนอาบแดด นอนไหนไม่นอน มานอนในสวนผักคุณแม่นี่เอง โอ้ยสบายใจเฉิบเลยเนาะ สวนแตง สวนแตงยังไม่ได้เก็บเลย <laughs> มันหนาว มันหนาวมาไว้ก็เลยเก็บบ่ทันก็เลยปล่อยไว้แบบนี้แหละ พอฤดูกาลใกล้จะมาถึงเราก็ต้องมาทำความสะอาด มันรื้อ มาเก็บเศษขยงขยะ ปีนี้ซ่อมแซมเยอะ กระจกก็แตก พลาสติกก็ขาด โอสตินเข้ามานอนในนั้น โอสตินเข้ามานอนเฉยเลยอะ กระจกแตกค่ะ กระจกแตก เป็นเรือนผักแบบบ่ได้ถาวรเนาะ เป็นแบบใช้พลาสติกอ้อมไว้ซื่อ แค่ป้องกันบ่ให้แมลงเข้า เพราะว่าหน้าร้อนมันก็โอ เอ่อ อากาศมันก็โอเค คล้ายๆหน้าหนาวบ้านเรา ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็มีกระจก ใช้กระจกสามสี่บาน แล้วก็ใช้พลาสติกรอบข้างล่างประมาณนี้ อ่า ให้เขาได้อาบแดดแบบสบายใจ เอาเข้าไป เอา <laughs> โอสติน จะมาช่วย จะมาช่วยให้ทำเสร็จไวๆ หรือว่าจะมาวุ่นวายเนี่ย หือ บอกหน่อยสิ ลมแบบ โอ้ สุดยอดลม ลมแบบ ลมหนาวเนาะ ลมแบบ มีแดดนะ มีแดดด้วย แต่ลมแบบ ลมหน้าฮ้าวอะ ลมแตก ลมระแหง คือบ้านเราเลยอะ ปกติลมจะบ่เท่าใดนะอยู่เนี่ย อิหยังบุติดล่ะ อิหยังบุติดลิ้นเพิ่นบาด แล้วจะได้ทำไหมล่ะเนี่ย มานอนแอ้งแม้งตีพุงอยู่เนี่ย จะมาช่วยหรือว่าจะมาอะไรเนี่ย คุณโอสตีน โอสตีน จุดหล่อ <laughs> จุดหล่อ โอ้ สุดหล่อไม่ต้องมาใส่ปุ๋ยเด้อ ไม่ต้องมาใส่ปุ๋ยเด้อ ได้ยินไหมบอกนะ โอ้ย มีแต่ขี้ฝุ่นเต็มเลย พลาสติกปลิวว่อนเลยอะ ข้างบน ข้างหน้า ข้างหน้าใส่ ข้างหน้าใส่กระจก ข้างหลังก็ข้างๆใส่พลาสติกออก คุ้มแค่แบบแมลงอะ บ่แม่นสวนผักแบบถาวรที่มีแบบฮีตอกฮีเตอร์นะ ปลูกผักแบบ รอดก็ได้กินประมาณนี้ เพราะว่าอากาศมันบ่แน่นอน